เห็นพวกเรามาก็เก็บด่านกันแล้ว หัววอเมืองนะครับ จราจร โอ้โห สนั่นเลยครับ ดูครับ เห็นไหม ไอสิ่งของแบบนี้ดูดูครับว่าเขาจะมีการแบบว่า อ่ามีสิ่งปกคลุมไหม นะครับ เพราะว่ามันเป็นประเด็นต่อสังคมมากเลยช่วงนี้ การที่ขนแบบนี้นะครับ ว่าจะมีสิ่งปกคลุมไหมเอาดูดูนะครับ อ่าสภ.เมือง อ้าวหยุดแล้ว อ่า อ้าวทำไมเลิกเร็วจัง นะลุงอ้อยลงแล้วนะครับลุงอ้อย <laughs> อ้าวทำไมเลิกเร็วจังเลยโอ้โห รถเพียบเลยนะครับ
เออนั่นแหละคือ
ริมถนนเสีย
เออนั่นแหละเพราะว่า
โอ้โหเยอะเลย
ไอ้เนี่ยครับใส่กล้องเนี่ย
ครับ